นะคะของเราเป็นตัว อัลตร้าฟอร์ม ทรี ตัวนี้มันเป็นนวัตกรรมเขาเรียกว่าเป็นเครื่องอัลตราซาวด์ค่ะความถี่สูงนะคะที่ใต้ชั้น สมาส เพื่อให้หน้ายกกระชับขึ้นค่ะแต่ว่าของเราเนี่ย Ultraformer ทรี เนี่ยมันจะมีสามหัวด้วยกันนะคะเราสามารถยกกระชับผิวได้ด้วยแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ทำเรื่องความเรียบเนียนของผิวนะคะให้รูขุมขนดูกระชับขึ้นให้พวกริ้วรอยเล็กๆอะค่ะดีขึ้นได้ด้วย Ultraformer ทรี ของเราจะมีทั้งหมดสามหัวด้วยกันนะคะน้องอิ่มสามหัวคือมีหัว สี่จุดห้า เราจะทำใต้คอตรงนี้เนาะเพื่อยกกระชับผิวนะคะแล้วก็ไล่ขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะเพื่อให้หน้าดูยกขึ้นนะคะเพราะเราตัว สี่จุดห้า เนี่ยมันจะช่วยเรื่องชั้น สมาส นะคะเพื่อยกหน้าขึ้นเราแล้วก็เดี๋ยวด้านบนนะคะโซนนี้เนาะนะคะแล้วก็แก้มทั้งหมดเนี่ยหมอจะทำด้วยหัวสามตัวหัวสามมิลเนี่ยมันจะช่วยเรื่องชั้นคอลลาเจนทำให้หน้าเราตึงขึ้น นะคะแป๊บเดียวนะคะประมาณหลังทำเสร็จนะไม่กี่วันก็เห็นแล้วว่าตรงเนี้ยมันดูยกขึ้นหรือว่าเรียบเนียนขึ้นแต่ว่าไอ้ตัวยกกระชับผิวเนี่ยอาจจะต้องรอสองสัปดาห์ถึงหนึ่งเดือนนะคะถึงจะเริ่มรู้สึกว่าเออหน้ายกขึ้นดีขึ้น นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ